สวัสดีทุกท่านนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้หมอรินจะมาทำนาย 12 ลัคนาราศีนะคะ ช่วงนี้ลัคนาราศีไหนจะเฮงจะปังบ้างนะคะ ผลการทำนายเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์จนถึง 20 มีนาคม 2566 นะคะ หมอรินจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 EP EP ละ 4 ลัคนาราศีนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปถัดๆไปกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็ชมจนจบแล้วก็กดถูกใจกดแชร์ให้กับหมอรินด้วยนะคะ มาที่ลัคนาราศีแรกก็คือลัคนา ราศีเมษนะคะ การงานที่คุณคิดจะทำโปรเจกต์โครงการต่างๆที่คุณหวังไว้ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้และสำเร็จหากคุณใช้ความพยายามมานะอดทน ทุกอย่างจะผ่านไปได้และสำเร็จตามที่คุณคาดหวังนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินคุณอยากได้เงินจากโชคลาภ จากการเสี่ยงดวงนะคะ ให้คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่ แต่ในช่วงที่คุณขอพรท่านนะคะ ให้คุณหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ ถ้าถือศีลห้าประกอบด้วยนะ ก็ถือว่าดี ส่วนมีโอกาสที่จะได้โชคจาก ท่านหรือไม่อยู่ที่บุญวาสนาของตัวแต่ละบุคคลนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ อยากขอพรก็ให้ไปกราบไหว้ขอพรท่านนะคะทำจิตใจทำสมาธิให้ดีในการไปขอ แล้วก็อย่าลืมหมั่นปฏิบัติถือศีลด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของ การเงินให้คุณตั้งใจ ทำงาน ด้วยความมานะอดทน การเงินของคุณ มีโอกาสที่จะได้ตามแบบที่คุณคาดหวังไว้นะคะ นี่คือชาว ลัคนาราศีเมษนะคะ มาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้นะคุณกุ้มใจเรื่องงาน มากนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกเปลี่ยนงานหรือว่าถูกโยกย้ายนะคะ การเงิน ยังมีปัญหาให้คุณต้องเครียดแล้วก็ให้แก้ไขอยู่ ให้คุณมีสติค่อยๆแก้ไปทีละขั้นตอนนะคะ แล้วก็ให้มีสติในการแก้ไขปัญหา อย่าใช้อารมณ์ทุกอย่างจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ช่วงนี้คุณต้องเหนื่อยต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาที่สำคัญคุณต้องแก้ปัญหาด้วยตัวของคุณเองนะคะ ให้คุณใช้ความกล้าหาญ ให้คุณใช้ไหวพริบพรสวรรค์ ในตัวคุณเองในการพลิกแพลงแก้ไข สถานการณ์ต่างๆ คุณจะสามารถ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ผ่านไปได้ด้วยดี ที่สำคัญช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นหรือว่าต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้คุณหาเงินอย่างหนัก เพราะรายจ่ายรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ แต่สุดท้ายมันผ่านไปได้นะคะ อย่าเครียดจนเกินไปช่วงนี้ให้ระมัดระวังกระเพาะกำเริบนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนมาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะช่วงนี้คุณจะมีข่าวดีมีโอกาสได้เฉลิมฉลอง ในเรื่องของงานตามที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะที่สำคัญการเงินคุณมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎน้อมรับคำทำนายนะคะช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคุณมีความสุขสมหวังไปกับทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าดีนะคะคนแต่งงานแล้วยังไม่มีบุตรช่วงนี้คุณจะสมหวังในเรื่องของการมีบุตรนะคะ ส่วน คนมีคู่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มีโอกาสได้แต่งงานกันนะคะ ฉะนั้น ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะสมหวังดั่งคำทำนายนะคะ มาต่อกันที่ EP 2 นะคะไม่อยากพลาดคลิปถัดไปกดติดตามไว้นะคะขอบคุณค่ะ